สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel ขอแสดงความยินดีกับน้องบูมนะคะ เพลงถ้าเธอไม่ได้คิดอะไร ก็ได้เข้าเป็น highest new entry สำหรับ week ที่ผ่านมานะคะ ก็ดีใจมากๆ ขอบคุณแม่ๆนะคะ แล้วก็ชาวด้อมทั้งหลายเลย ที่ช่วยกันขอเพลง คือดีเจจำพวกเราได้แล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยจริงๆค่ะ น่ารักมาก
ผมบูมสหรัฐนะครับ ก็สำหรับเพลงถ้าเธอไม่ได้คิดอะไรนะครับ ที่ติดชาร์ตใน week นี้นะครับ Highest Entry of the Week นะครับ ก็เป็นเพลงเข้าใหม่ที่อันดับสูงสุดนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ตื้นตันครับรักกันครับที่ทุกคนชอบเพลงของผมนะครับ แล้วก็สนับสนุนเพลงของผมนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณแฟนๆ อี เอฟ เอ็ม ด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่ฟังเพลงของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามการรายงานชาร์ต อี เอฟ เอ็ม Playlist of the Week นะครับ ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ ทางคลื่น อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ ครับ
แล้วก็มีคลิปน่ารักน่ารักที่น้องบูมเล่นกับน้องหมานะคะ มาฝากขอบคุณครูเดฟมากเลยค่ะ รักจริงๆ
สบายมากนอนไปนอนไป นอนเมซี่เมซี่เมซี่สบายมากนอนไปนอนไป นอนเมซี่เมซี่เมซี่
หลงรักคุณเลยอ่ะตายแล้ว
ขอบคุณครับ
อยากหอมแก้มมึงเลย
หยุดหยุด social distance
ไม่ คือพลังในการร้องถ่ายทอดอารมณ์นี่เคลิ้มไปเลยนะเนี่ย
ใช่ เป็นเพลงที่เพราะมาก
เชื่อว่าชาวบูมใจนะคะ ก็ได้ดูรายการ Daily Show แล้ว ก็คือแม่ดาก็เอาไปออกนะ แล้วก็แบบพูดถึงลูกชาย ร้องเพลงตั้งแต่สี่ขวบครึ่งอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ลูกชายก็เตรียมมุ่งมั่นทำงานเพื่อจะนำเงินเนี่ยมาให้คืนกับแม่ดานะคะ
พี่ต้องช่วยผมร้องนะฮะ ไม่ใช่ยังรักใคร ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอเป็นแค่เพียงบางครั้งยังไม่ชินเธอ
เดี๋ยวก่อนครับ นักดนตรีวงนี้ใส่
อาช่วงนี้นะครับผม โอ้โหขอบคุณคุณมาก
เอาบูม
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋ออ๋อ
อยู่นี่ นี่ไงล่ะ
อุ้ยอุ้ยเป็นไง หมารักนะ ว่าไม่ได้นะตาสวยมากเลยครับ
หมาละ
เอาน้องเอาน้องน้องเบียดทำไมพิมพ์นิช วันนี้ไปไหนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตอนนี้น้องทำอะไร <laughs> น้องพยายามจะทำอะไร พี่เซ็กซี่ขนาดนั้นเลยเหรอครับหนู
สองหนึ่งก็
โอ้โห อือหือ
หวานไหมคะ เขากอบเมนู
ผมไม่ได้ก๊อปเมนูครับทุกคนครับเขาก๊อปเล็บผมฮะเขาก๊อปเล็บ
เขากอบพี่ชันค่ะ ทำไมชอบกอบแบบเนี้ยบูม
ผมเหลือจะเชื่อเลยครับ
ไม่ไหวค่ะไม่ไหว
ในที่สุดพี่ดากับน้องบูมก็ได้มาร้องเพลงด้วยกันนะคะ ไปดูกันหรือยัง ที่ Da office นะคะ แอดเห็นมี ช่องเรานั่นแหละไปคอมเมนต์กันอยู่แอดเห็นแอดก็ไปนะคะ ก็คือเพราะเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือความน่ารักของเต้าบูมเราเองนะคะ นางก็ไปทำความแบบว่าตลกปกฮาให้พี่ดาอีกแล้วพี่ดาก็บอกว่า น้องบูมนี่มีอะไรแปลกๆกับพี่หัวเราะตลอดแล้วบูมถามว่าแปลกเลยเหรอครับ ใช่ลูกลูกแปลกแต่ลูกตลก นะ
อยู่น้องบูมมาซ้อม เอ้ยพี่ดาพี่ดาพี่ดาเขาเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ นามสกุลเอนโดฟิน
ไม่คือทีแรกผมผมผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะ
พูดจริงปะ
ผมผมพูดจริงที่ผมสาบานได้เลยผมคือผมคิดชื่อแบบชื่อจริงชื่อแบบเอนโดฟินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วบูมก็จะมีอะไรแปลกๆแบบ
แปลกๆเลยเหรอ
มีอะไรแปลกๆให้เราขำอย่างเงี้ยตลอดเวลา
อื
เฮ้ยพี่พี่พี่ดา
ม
ไอไอไอ Hair World รางวัลตรงนั้นอะพี่ดาเป็นช่างตัดผมด้วยเหรอครับ
คือผมเห็นปุ๊บแบบผมเห็นชื่อพี่ใช่ไหมครับ ใช่แล้วก็แบบเป็นรูปกรรไกรตัดผมอะไรอย่างเงี้ยก็นึกว่าพี่เคยแบบทำธุรกิจซาลอนมาก่อน
อ๋อใช่ใช่ ก็อยากทำอยู่นะ เออ
คนที่รักกัน
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอ ท้อมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด
อยากกินแซลมอนครับอยากกินแซลมอนในหัวมีแต่แซลมอนครับแซลมอนเท่านั้นครับแซลมอน only ครับแซลมอนครับทุกคน
มากเลยนะครับ ถึงครูเขาจะใจร้าย แต่ก็ครูให้ความรู้กับเรานะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ